คอมเมนต์สนั่น รีวิวแฟลตทหารสวยหรูเบอร์แรง งบสร้าง สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท รีวิวแฟลตทหารสวยหรูเบอร์แรง งบสร้าง สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท อย่างกับคอนโดห้องละ สาม ล้าน โซเชียลคอมเมนต์สนั่น สวัสดิการอย่างดีจากภาษีประชาชน วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปวิดีโอจากแอปพลิเคชัน TikTok เผยให้เห็นถึงการรีวิวแฟลตทหารบก โดยเจ้าของคลิประบุว่า แฟลตทหารแห่งนี้จะเป็นสวัสดิการของนายทหารสัญญาบัตรชั้น พออพิเศษขึ้นไป สำหรับที่ตั้งโครงการดังกล่าวก่อนสร้างในพื้นที่ สกทบแห่งใหม่ ถนนเทิดดำริ เขตดุสิตกรุงเทพทั้งนี้จากข้อมูลใน Facebook บริษัทธนแสนพรีแคสจำกัด ที่โพสต์ไว้เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม หกสาม ทางบริษัทส่งมอบโครงการเรียบร้อยแล้ว ด้านทวิตเตอร์วาสนานานุ่วม นักข่าวสายทหารได้ทวิตไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ห้าเก้า โดยระบุว่าเป็นวันที่พลเอกธีรชัยนาควานิช ผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น ได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างอาคารแฟลตสวัสดิการข้าราชการกองทัพบก โดยการก่อสร้างมีงบประมาณอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก ดอทคอม.